ใส่ถุงขยะสิบบาท จัดรองเท้าห้าบาท ทำกับข้าวจานละร้อยทุกอย่างในบ้านมีราคาหมด ผมรู้สึกไม่ไหวกับพฤติกรรมของเธอแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ กินได้เลยนะ โอ้เดี๋ยวก่อน ค่าใช้จ่ายวันนี้อืมทั้งหมดก็ สามร้อยยี่สิบห้าบาท โอนมาด้วยค่ะ
พี่ไม่ไหวกับหนูแล้วนะ ทำไมแพงขนาดนี้ปล้นกันชัดๆ
พี่บอส นี่กับข้าวตั้งสี่อย่างเลยนะหนูคิดพี่แค่สามอย่างเองอะถ้าปล้นกันเขาไม่มีส่วนลดให้หรอกนะแล้วอีกอย่างเราก็ตกลงกันแล้วไงว่าหนูทำงานบ้านพี่จ่ายเงินทำไมอะคิดจะเบี้ยวเหรอ
โอเค พี่จ่ายก็ได้ หนูทำกับข้าวแล้วคิดค่าแรงพี่ยังพอเข้าใจนะแต่ไอ้เปลี่ยนถุงขยะเฉยๆทำไมต้องคิดตังค์ด้วย หาเงินง่ายเกินไปเปล่า
ก็ถ้าพี่คิดว่ามันง่ายทำไมพี่ไม่ทำเองอะ ฮะ ปล่อยให้หนูทำคนเดียวทำไมแบบนี้เขาเรียกว่าเอาเปรียบกันเห็นเห็น
เอาเปรียบเหรอใครกันที่ต้องตื่นเช้าไปทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวฮะ
แต่หนูก็ออกไปทำเหมือนกันนะ
แต่เงินเดือนหนูน้อยกว่าพี่ไงหนูก็ต้องทำงานบ้านเพิ่มถูกแล้วแต่หนูมาคิดตังค์กับพี่แบบเนี้ย หนูนั่นแหละเอาเปรียบพี่
โอเค งั้นหนูไม่เอาเปรียบพี่ก็ได้ ต่อไปนี้พี่ก็ดูแลตัวเองแล้วกัน หนูไปละ
ไปเลยเดี๋ยวจ้างแม่บ้านมาเองก็ได้เว้ยถูกกว่าหนูแน่นอนแม่เรื่องแค่นี้ทำเป็นคิดโคตรงกเลย วันนั้นเราทะเลาะกันหนักมากปริ้นก็เลยหนีไปอยู่บ้านแม่ ที่รัก พี่กลับมาแล้วนะ ไม่อยู่นี่หว่า เย้อิสระแล้วโว้ยตึงตึ๊ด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  บัก หวานิซาก้าสัตว์ไปลูกนี้ ว้าว เต็มที่มือนี้กูเลี้ยงเองเว้ย ไม่ต้องส่งมอบเงินเดือนให้เมียอีก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เสื้อใครวะ เสื้อกูนี่วะ ซักเองก็ได้ ไม่เห็นจะยากเลย ก็แค่เนี้ย เห็นไหมแค่เอาขยะใส่ถังง่ายๆแค่เนี้ยต้องคิดเงินด้วยเหรอ ก็ไม่เห็นยากนี่หว่า โธ่ เสื้อขาวไปทำงานดีกว่า เฮ้ย ทำไมไม่ออกวะ ต้องทิ้งแล้วแต่แล้วชีวิตอิสระของผม ก็เริ่มแย่ลง ผมเริ่มไม่เข้าใจว่าทำไมเสื้อผ้าหายากจัง ทั้งๆที่เก็บไว้ในตู้เอ้า เสื้อเชิ้ตหายไปไหนหมดวะ จำได้ว่าเก็บไว้ที่นี่นี่ ชิบหายแล้ว <coughs> โอ๊ย ฮัลโหลครับแม่
โอนเงินให้แม่หน่อยสามพัน
ฮะ สามพันเลยเหรอครับ
แม่จะช่วยใส่ซองงานแต่งของไอ้บอย
ก็ได้ครับก็ได้ครับ ช่วย ทำไมเหลือแค่นี้วะ เพิ่งผ่านไปสิบวันกูจะรอดไหมเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเงินเดือนผมหมดเร็วจัง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันเหลือเยอะ
อ่ะไอ้บอสเข้ามาก่อนดิ
เออ
เดี๋ยวทานผลไม้รอกันก่อนนะคะ หนูต้มไก่ไว้ยังไม่ได้
ไอ้บอสทำไมกลิ่นตัวมึงเหมือนมีกลิ่นน้ำมันแบบนี้อะ
จริงด้วยวะคือช่วงนี้กูทำกับข้าวกินเองบ่อยๆ
เอ้าแล้วไม่เปิดเครื่องดูดควันเรา
เปิดแล้วแต่มันดูดไม่แรงไงแล้วมันก็เสียงดังด้วยกูรำคาญกูเลยปิดเลย
พี่ไม่ได้ล้างทำความสะอาดหรือเปล่าพี่บอส
มันต้องทำความสะอาดด้วยเหรอ
ก็ต้องล้างสิ เวลาคราบน้ำมันเนี่ยไปอุดตันท่อมันก็ทำให้ท่อดูดไม่แรง นี่แสดงว่าอยู่บ้านพี่ปิ้นเป็นคนทำให้แน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย พี่บอส หนูจะบอกอะไรให้นะ งานบ้านเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กวาดบ้านถูบ้านง่ายๆนะ
มันมีอะไรต้องทำมากกว่านั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยวหยกยกตัวอย่างนะ เวลาพี่บอสจะเอาขยะไปทิ้งเนี่ย พี่บอสก็ต้องดูว่าในถังเนี่ยมีขยะเหลืออยู่หรือเปล่า หรือว่าถุงรั่วไหม
ตอนนั้นผมถึงได้รู้ว่า งานบ้านมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย อ่ะ
พี่บอส นี่มันตู้ใส่ผ้าสีอ่อน ผ้าสีเข้มไปใส่ตู้นู้นสิ
ถ้าไม่ถูกใจก็ทำเองนี่ มาสั่งทำไม
แล้วเวลาทำกับข้าวเสร็จเนี่ยก็ต้องรีบกลับมาเช็ดห้องครัว เพราะว่าคราบน้ำมันเวลามันแห้งเนี่ยมันจะเช็ดออกยาก อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องการเงินเนี่ยมันก็เป็นงานที่หนักสำหรับแม่บ้านเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาจะใช้ทีนึงเนี่ยก็ต้องดูว่าเราจะซื้อของแบบไหนซื้อร้านไหนดีซื้อวันไหนถึงจะคุ้มร้านไหนมีโปรร้านไหนส่งฟรี พี่บอสคิดว่าการที่พี่บอสมีเงินเก็บเนี่ย เป็นเพราะว่าพี่เงินเดือนสูงเหรอ
นี่สั่งอะไรมาเยอะแยะฮะปลายทางโทรมาทุกวี่ทุกวันรู้ป่ะคนหาเงินมันเหนื่อยนะเว้ย
อ๋อ ก็พอดีช่วงนี้ร้านเขามีโปรอ่ะ แล้วอีกอย่างของพวกเนี้ยมันก็ต้องใช้ในบ้านตลอด
มันจะประหยัดได้กี่บาทกันเชียวหาเรื่องช็อปเหรอไม่ว่าที่หลังจะซื้อเยอะขนาดนี้มันเปลืองเว้ย โถ่ โอเคพี่เข้าใจนะขอบใจมากนะเดี๋ยวกูไปง้อปินก่อน
มึงไปง้อให้สำเร็จนะเพื่อน
โอเคเพื่อน
เฮ้ย
เออไม่ไม่ไม่กินต้มไก่ก่อนเหรอพี่
เจรัก พี่ขอโทษนะพี่รู้ว่าพี่ผิดจริงๆอ่ะงั้นต่อไปนี้พี่สัญญาเลยพี่จะช่วยหนูทำงานบ้านทุกอย่างแล้วถ้าเงินเดือนพี่จะให้หนูเก็บหมดเลยพี่ขอแค่เดือนละห้าร้อยก็พอนะ ไหนๆยิ้มแล้วแสดงว่าให้อภัยพี่แล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะ หยกโทรมาเล่าให้ฟังหมดแล้วค่ะ หนูก็พอรู้แหละว่าพี่อะ สำนึกผิดจริงๆ แต่จะให้อภัยไหมก็ขึ้นอยู่กับว่า พี่ทำตัวน่ารักหรือเปล่า
จะไม่ดื้ออีกนะครับ